สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนนะครับ ในคลิปนี้ผมไม่ได้มารีวิวปืนนะครับ แต่ว่าจะมาพูดถึงประวัติความเป็นมาของโลโก้บริษัทโคนะครับ ก็ที่เราเห็นเป็นรูปม้านั่นแหละครับ สรุปแล้วมันเป็นรูปม้าอะไรกันแน่นะฮะ ระหว่างม้าคาบศร ม้าคาบหอก ม้าคาบลูกธนู ม้าหักหอก ม้าหอกหัก ม้าผยอง โอ้ยเยอะแยะมากมาย สารพัดชื่อเรียกนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมมีคำตอบครับ ว่าสรุปแล้วมันคือม้าอะไรกันแน่นะฮะ เท่าที่ผมไปสืบค้นข้อมูลมานะครับ ทั้งของไทยแล้วก็ของต่างประเทศเนี่ย มันก็มีข้อมูลที่ต้องบอกว่าค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควรนะครับ จริงๆมันมี 2 ทฤษฎีนะครับ เกี่ยวกับที่มาของโลโก้โคเนี่ยนะครับ ทฤษฎีแรกนะครับ อันนี้ก็จะต้องตีความกันตามตัวอักษรนะครับ คำว่าโค COLT เนี่ยมันแปลว่าลูกม้าตัวผู้ที่มีอายุไม่เกิน 3 ปีนะครับ ถ้าเป็นลูกม้าตัวเมียเนี่ยเขาจะเรียกว่า filly นะครับ ถ้าเป็นตัวผู้จะเรียกว่าโค แล้วบังเอิญว่าคำว่าโคเนี่ยมันก็ไปตรงกับนามสกุลของแซมมวลโคก็คือผู้ก่อตั้งบริษัทโคนะครับ ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยมันยังมีการต่อสู้แย่งชิงดินแดนระหว่างชาวผิวขาวก็คือกองทัพสหรัฐกับชนเผ่าพื้นเมืองนั่นก็คืออินเดียนแดงนะครับ ฝ่ายกองทัพสหรัฐก็สั่งซื้อปืนจากแซมมวลโคสมัยนั้นยังใช้ปืนลูกโม่แบบ single action อยู่เลยแซมมวลโคก็ผลิตปืนป้อนให้กับกองทัพเพื่อเอาไปใช้ต่อสู้กับชาวอินเดียนแดง ซึ่งอาวุธที่ชาวอินเดียนแดงใช้ในยุคนั้นก็จะเป็นหอกนะครับ แล้วการสู้รบในยุคนั้นก็จะเป็นการสู้รบบนหลังม้าซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นโลโก้โคที่เราเห็นกันอยู่ในทุกวันนี้มันจึงเป็นรูปม้าหักหอก เพราะว่าโคเขาเปรียบตัวเองว่าเป็นม้านะครับ แล้วก็หอกที่หักนั้นก็คือหอกของอินเดียนแดงนะครับ ก็คือเปรียบเสมือนว่าโคและอาวุธปืนที่โคผลิตขึ้นมานั้น ช่วยให้อเมริกันได้ชัยชนะเหนืออินเดียนแดงนะครับ ก็เป็นที่มาของสัญลักษณ์ม้าหักหอกนะฮะ ต่อไปเป็นทฤษฎีที่ 2 นะครับ พอดีว่าไปเจอมาในเว็บไซต์ 1911 Forum นะครับ ก็เป็นเว็บต่างประเทศนะครับ มันก็จะมีพวกเซียนปืนโคกูรูปืนโคเนี่ยเข้ามาแลกเปลี่ยนข้อมูลมาให้ความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกกันตรงๆว่ามันอาจจะไม่เป๊ะ 100% นะครับ เพราะว่าไอ้เรื่องโลโก้โคเนี่ยมันเป็นเรื่องเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วนะครับ แล้วไอ้คนที่มาให้ข้อคิดเห็นเนี่ยมันก็เป็นคนในยุคนี้มันเกิดไม่ทันนะครับ มันก็ศึกษามาเรียนรู้มาอ่านหนังสือมาเหมือนกันนะครับ แต่เท่าที่ผมดูมันก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะ ผมก็เลยเอามาบอกเล่าสู่กันฟังนะครับ ทฤษฎีเนี้ยเขาบอกว่าบริษัทโคเนี่ยไปก๊อปปี้ตราอาร์มซึ่งเป็นตราประจำตระกูลของอัศวินเก่าแก่ในประเทศอังกฤษนะครับ ที่เขาใช้รูปม้าตัวผู้เป็นสัญลักษณ์ของตรานี้นะครับ เขาเชื่อว่า ม้าเป็นสัญลักษณ์แห่งความจงรักภักดี ในยุคสมัยโบราณนะครับ ในยุคของสงครามครูเสด มันมีบันทึกเกี่ยวกับเรื่องม้าและความจงรักภักดีเอาไว้นะครับ มันก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เขาบันทึกไว้เป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังแล้วก็จะแปลให้ฟังนะครับ เขาบอกว่า In the days before firearms, when the Crusaders went into battle on horseback and armed with spears, one very intelligent horse, seeing that his rider was about to be pierced by the enemy's spears, reared on his hind leg, grasped the spear in his mouth, struck out with one hoof, and broke the spear. This is emblematic of the colt always coming to the defense of the master. อันนี้ก็เป็นข้อความที่เขาบันทึกไว้นะครับ เดี๋ยวจะแปลให้ฟังนะครับ เขาบอกว่าในสมัยก่อนที่ยังไม่มีปืนนะครับ เมื่อนักรบครูเสดเนี่ยจะต้องเข้าไปสู้รบในสนามรบ ซึ่งสมัยนั้นก็เป็นการสู้รบบนหลังม้านะครับ แล้วก็ใช้หอกเป็นอาวุธนะฮะ แล้วก็มีม้าตัวหนึ่งที่ฉลาดมากๆนะครับ เห็นว่าเจ้านายของมันหรือคนที่กำลังขี่มันเนี่ย กำลังจะถูกแทงด้วยหอกของศัตรู มันก็เลยยืนขึ้นนะครับ ยืนด้วยขาหลังนะฮะ ยกขาหน้าขึ้น แล้วก็ใช้ปากเนี่ยงับหอกเอาไว้ แล้วก็ใช้ เท้าใช้กีบนะฮะ ไม่แน่ใจคำว่า hoof ใช้กีบม้านะฮะ น่าจะเป็นกีบม้า มันจะมีกีบอยู่ หักหอกนั้นนะครับ มันก็เลยกลายมาเป็นสัญลักษณ์ของม้าที่จะคอยปกป้องเจ้านายของมันนะครับ ตระกูลอัศวินของอังกฤษในยุคนั้นก็เลยเอารูปม้าหักหอกมาเป็นตราอาร์มมาเป็นตราสัญลักษณ์ประจำตระกูลนะครับ แล้วบริษัทโคก็ไปก๊อปปี้ตราอาร์มนี้มาใช้บ้างนะครับ เพราะว่าคำว่าโค COLT เนี่ยมันก็สะกดเหมือนกันกับนามสกุลของแซมมวลโคซึ่งเป็นผู้ให้กำเนิดปืนโคนะครับ ทฤษฎีที่ 2 ก็เป็นประมาณนี้นะครับ มันก็แล้วแต่ท่านนะครับว่าจะเลือกเชื่อทฤษฎีไหนนะฮะ แต่ถ้าเกิดถามความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยว่าผมเชื่อทฤษฎีไหน ผมเชื่อทฤษฎีที่1นะครับ ก็คือทฤษฎีแรกนะครับ ที่บอกว่ารูปม้าเนี่ยเป็นตัวแทนของโค แล้วก็หอกที่หักนั้นน่ะเป็นหอกของอินเดียนแดงนะครับ ทำไมผมถึงเชื่อทฤษฎีนี้ ก็ต้องย้อนไปในยุคที่แซมมวลโคยังมีชีวิตอยู่นะครับ แซมมวลโคเนี่ยเขาเกิดเมื่อปี 1814 นะครับ แล้วก็ตายตอนปี 1862 นะครับ ในระหว่างที่แซมมวลโคยังมีชีวิตอยู่นะครับ ปืนโครุ่นแรกที่แซมมวลโคผลิตขึ้นมาเนี่ยเป็นโคแพทเทอร์สันนะครับ เป็นลูกโม่ single action นะฮะ แต่ก็ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นักนะครับ รุ่นที่โด่งดังและเริ่มได้รับความนิยมเนี่ย เป็นโควอลเกอร์นะครับ ที่เริ่มผลิตในปี 1847 นะครับ แล้วปืนรุ่นนี้มันมีจุดที่น่าสนใจก็คือตรงลูกโม่นะครับ ซึ่งสมัยก่อนเป็นโม่กลมเกลี้ยงเลยนะฮะ ตรงลูกโม่เนี่ยมีการแกะลายเอาไว้ เป็นลายฉากการสู้รบระหว่างกองทัพอเมริกันกับชนเผ่าอินเดียนแดงนะครับ เป็นการสู้รบบนหลังม้านะครับ แต่ในยุคที่แซมวลโคยังมีชีวิตอยู่ ยังไม่มีโลโก้บริษัทโคประทับลงไปที่ตัวปืนเลยนะครับ มันมีแค่ตัวหนังสือที่เขียนว่า COLT ก็คือคำว่าโคประทับไว้แค่นั้นเอง สัญลักษณ์ม้าหักหอกหรือ rampant colt เนี่ย มันเพิ่งจะมามีก็ปี 1882 นะครับ 20 ปีให้หลังหลังจากที่แซมมอนโคตายนะฮะ มันก็เป็นที่น่าเชื่อว่าสัญลักษณ์โคเนี่ยไม่ได้ถูกคิดโดยแซมมอนโคนะฮะ แต่ถูกคิดโดยผู้ที่สืบทอดกิจการ อาจจะเป็นลูกชายของแซมมอนโคนะครับ ที่เป็นคนคิดสัญลักษณ์นี้นะครับ สัญลักษณ์ม้าหักหอกเนี่ยมันเริ่มมีครั้งแรกในปืนโค Single Action Army นะครับ หรือโค SAA หรือโค Model P โค Peacemaker แล้วแต่จะเรียกนะครับ จริงๆมันก็คือรุ่นเดียวกันนะฮะ มันเริ่มจะมามีก็คือในตัวนั้นนะครับ ที่ผลิตในปี 1873 หรือบางคนก็อาจจะเรียกว่าโค Model 1873 ก็ได้นะครับ ที่มีครั้งแรกเนี่ยมันไม่ได้ตอกไปที่ตัวปืนนะครับ มันตอกไปที่ด้ามปืนนะฮะ เป็นด้ามยางสีดำ เริ่มมีในปี 1882 หลังจากนั้น 8 ปีนะครับ ปี 1890 โคถึงจะเริ่มประทับตราม้าหักหอกไว้ที่เฟรมปืนนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละมันทำให้ผมเชื่อในทฤษฎีแรกนะครับ เพราะว่าในยุคสมัยที่แซมมอนโคยังมีชีวิตอยู่เนี่ย เขาก็มีการแกะลายสู้รบกันอยู่ในปืนแล้ว เขาน่าจะมาจากตรงนี้นะฮะทำไมผมถึงไม่เชื่อทฤษฎีที่2ที่ว่าเอามาจากตาอาร์มของอังกฤษ ผมมองว่า มันค่อนข้างห่างไกลนะ แผ่นดินอเมริกากับแผ่นดินอังกฤษเนี่ยในยุคนั้นก็ถือว่าห่างไกลพอสมควรเดินทางนานนะฮะ ถามว่าแซมวลโคเคยไปอังกฤษไหมเคยไปนะฮะ แซมวลโคเคยไปอังกฤษ แล้วก็ได้แบบปืนจากอังกฤษมาเอามาปรับปรุงออกมาเป็นโครุ่นแรกเนี่ยแหละครับ ส่วนหนึ่งก็เอามาจากอังกฤษนะฮะ แต่ว่านิยายโบราณนักรบครูเสดอะไรเนี่ยผมว่าโคไม่อินแน่นอนนะฮะ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วในยุคนั้นเนี่ยโคก็ไม่มีเวลาที่จะมาคิดออกแบบโลโก้หรอกครับ เพราะว่าต้องบอกว่าเขารวยมากนะฮะ เขาเป็นหนึ่งในบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในแผ่นดินอเมริกาในยุคนั้นเลยนะฮะ ตอนที่เขาตายนะครับ ปี 1862 เนี่ยเขามีทรัพย์สินทั้งหมดประมาณ 15 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินทุกวันนี้ก็ประมาณ 450 ล้านบาทนะครับ ก็กี่ปีแล้วอ่ะ 158 ปี ก็น่าจะสมัยรัชกาลที่ 4 มั้งครับ สมัยรัชกาลที่ 4 รู้สึกว่าสมัยรัชกาลที่ 4 ที่ดินที่แถวถนนเจริญกรุงบ้านเราเนี่ยไร่ละ 400 บาทนะฮะ 450 ล้านบาทในยุคนั้นก็น่าจะซื้อที่ดินได้ประมาณล้านกว่าไร่นะครับ คือมันเยอะมากนะฮะเขาคงเอาเวลาไปจิบไวน์ไปจิบแชมเปญนะฮะคงไม่มีเวลามาคิดโลโก้นะฮะไอคนที่คิดก็คือรุ่นหลังแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปนะครับเกี่ยวกับสัญลักษณ์ม้าหักหอกของบริษัทโคนะครับ ก็เอามาบอกเล่าสู่กันฟังไว้เพียงเท่านี้นะครับตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะฮะเดี๋ยวกลับบ้านแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ